เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมอีกครั้ง Dear-zero-one กับเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Anime Brawl อะไร anime brawl all out นะครับ แบบนี้กันละ แล้วกลับมาต่อจากครั้งที่แล้วที่ผมอะไรนะทำซาสึเกะไว้ใช่ไหม ใช่ ทำซาสึเกะไว้แล้วเข้าทีม ต่อไปเป็นตาของ โงกุล ครับนะ setting อีโวขึ้น เป็นซูเปอร์ไซยาบลูนั่นเอง ทำไมมันไม่โหลดอ่ะ โหลดละโหลดละ ใช้150เกมนะ ซึ่งผมก็ไปฟาร์มมาเป็นที่เรียบร้อยละ กด อีโวเลย โกคูบลู ผมได้มาแล้ว เป็นที่เรียบร้อย โอเค โอเค โกคูบลู equip ครับ รู้สึกว่าโกคูซูเปอร์ไซย่าเอาใต้ซิงยังไม่เข้ามานะ เพราะยังไม่มีกฎให้อีโวเลย ยังไม่มีกฎอีโวเลย ส่วนพลังนะครับ ตรงนี้ผมว่ามันเด่นที่ AP กับ speed ปะ Attack ไม่ค่อยเด่น ลองเทียบกับ Iron Man แล้วกัน Iron Man ไหน แต่ก่อนอื่นเอาอาหารครับ ใส่ใจอาหารทุกเม็ด ที่กินเข้าไปทั้งชีวา ซากุระ2ตัว ซาสึเกะ2ตัว เอ้ย3เลยก็ได้ เพราะตัวนี้อีโวเสร็จละ ตัวนี้2ตัว โค1ตัว เชีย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  Attack กลายเป็นยังไม่ร้อยนะ นี่ Attack ถือว่าน้อยมากครับ แต่ AP Iron Man Level 3 เท่ากันนะ Level 3 เท่ากับตัวนี้ speed น้อยกว่านะครับ speed น้อยกว่า speed โกคูนี่200 เลย AP 1385 นะ ถ้ามาเทียบกับไอ้นี่ เท่ากันปะ85 เหมือนกันปะ ใช่ 85 เหมือนกัน cooldown ของโกคูมากหรือน้อยกว่า เดี๋ยวดูแป๊บนะ Cooldown มากกว่าครับ เอาเป็นว่าเราไปลองกันในด่านเลยแล้วกัน เอาไม่ใช่ก่อนเข้าไปลอง เดี๋ยวผมขอดูตัวที่เข้ามาในตู้แป๊บหนึ่ง ไม่ค่อยมีอันไหนน่าสนใจนะ Dark Counter ไม่ค่อยสนนะ กระตุกมาก ผมบอกให้คำเดียวกระตุกมาก อันนี้คือผมกดเลื่อนแล้วนะ กดปิด shop แล้ว โห กระตุกจัดเลยท่านผู้ชม มันกระตุกไปไหม บางทีมันก็กระตุกไปนะ single player ครับ อันนี้น่าจะ World 1ไป World 1เลื่อนมาสุดท้ายเหมือนเดิมครับ เราจะไปลองใน Infinity Mode World 1หมู่บ้านนินจา Infinity Mode แล้วเราจะเล่นในโหมด Extreme ผมกำลังปั่น Infinity Mode ของ World 2นะแต่ตอนนี้ยังปั่นไม่เสร็จเลย มาลงอันนี้ก่อนแล้วกัน น่าจะได้แหละ น่าจะได้แหละ เชื่อผม โอเคครับ เราเข้ามากันใน เวฟแล้วครับ เดี๋ยวรอตัวละครผมโหลดแป๊บนะครับ นี่โกคูซูเปอร์ไซยาบลู เลือด800อุ้ยทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ แอนิเมชันยังไม่โหลดอ่ะ รอสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับ มันทำอะไร เฮ้ย แอนิเมชันโหลดละ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ อ๋อ มันเอาเนี่ย อะไร พลังขี้เหรอ พลังอะไรสักอย่างหุ้มมือไปแล้วก็ต่อยปะ ไหนลองดูอีกทีดิ ใช่ครับ เอาพลังหุ้มมือแล้วก็ต่อย น่าจะโดนแถวเดียวกันทั้งหมดนะ เนี่ย ไอแถวตรงเนี้ยเนี่ย โอเค ไม่แน่ใจนะว่ายังดูดเลือดเหมือนเดิมป่ะ เดี๋ยวขอดูแป๊บ ใช่ โดนทั้งแถว แต่ไม่ดูดเลือดแล้วครับ ดูดเลือดจะมีผลแค่ซูเปอร์ไซย่า God โอเค งั้น step เดิมครับ เจอกันตอน wave 10 โอเคครับ เรามาถึง wave 10 กันละ ไอรอนแมนใช้ท่าเลยครับ ไม่ต้องรีรอครับ ใช้ท่าไปเลย ชุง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 อุ้ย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 ไม่นะมะ Demon Chain เรียบร้อยครับริมูรุผม ดีนะมีตัวฮิว โอเค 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 เดี๋ยวก็ตัดไปตอนที่ผมให้โกคูมาใช้ ultimate เลยนะ เดี๋ยวผมให้มันใช้ตอน wave 20 เพราะฉะนั้นไปเจอกันตอน wave 20 ครับ โอเคครับ wave 20 ละ เดี๋ยวผมทำการใส่โกคูไปเลยครับ ไคโอเคนครับ อ๋อ เป็นการเพิ่ม damage เฉยๆนะครับ เดี๋ยวผมทำการใช้นี่แล้วกัน ซาสึเกะ ไป ตายหนึ่งครับ ตายหนึ่ง เหลือซับแมน เมื่อกี้เป็นการปล่อยนี่ปะพลังขึ้นเต่าปะเมื่อกี้ผมมองไม่ชัดอ่ะ เดี๋ยวไปใช้ท่าไม่ตาย เอานี่กรงขังน้ำไปก่อน โอ้ไม่นะ Water Dragon โกคูโจมตีเสร็จริมูรุครับ แล้วก็เรียบร้อยซาสึเกะปิดฉาก โอเค เป็นการเพิ่ม buff damage เฉยๆนะครับ แต่ก็ยังเป็นการต่อยเหมือนเดิมนะ ยังเป็นการต่อย ใช่ปะ เดี๋ยวรอแป๊บ โกคูต่อยดิ อ๋อ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปเจอกันตอน wave 30แล้ว ไม่ครับ ไม่ใช่การต่อยแล้ว มันเป็นการแบบปล่อยพลังไปแทนน่ะ โอเค เดี๋ยวก็ไปเจอกันตอน wave 30 เลยแล้วกันครับ เจอกัน เอาละครับ มาถึง wave 30 แล้ว โกคู buff damage ไปครับ ไคโอเคนครับ อ๋อ เป็นการปล่อยคามิคามิห้าด้วยเหรอ หรือไง อ๋อ คืองี้ป่ะ ถ้าไอ้นี่ คือถ้าไอเนี่ย ถ้าใช้ไคโอเคนอยู่แล้วมันเนี่ย มันใช้ไคโอเคนเสร็จแล้วมันจะปล่อยคามิคามิห้าตอนเป็นไม้ตายอ่ะ ใช่ป่ะ น่าจะใช่นะ น่าจะใช่ อย่างแรงอ่ะเมื่อกี้ อย่างแรง แรงมากครับ แรงมาก โอเค เจอกันตอน wave 30 ครับ เดี๋ยวจังหวะนี้ก็ เดี๋ยวยาวไป โอเคครับถึง wave ที่40ละไปเลยครับไปเลย2ตัว ปล่อยลำแสงไว้ก่อน เสร็จแล้วก็ Army Teleportation ปึ้ง ปล่อย วางซะ ตาย ตายกูทีเถอะโอ้โหไม่ตายด้วย โกคูใส่ไปครับใส่ไปอีกตัวนึงแล้วซา สึเกะครับ ฟึบ อุ้ยไม่ตาย ไม่ตาย It's not dead อ่ะ Water Dragon ชิบหายละชิบหายละโกคู เกือบไปอู้เกือบตายแล้วไง ชูหน้าผมเลือดเหลือ2อย่าถ้ามันโจมตีมันโดนแถวหลังชูนะตูตาย ไม่ มาเพิ่มเกาะไปเพิ่มเกาะมันกลัวแล้วยังไงโดนไป83 damage จบไปครับ wave 40โอ้จะตายจะตาย จะตายแล้วโอ้แต่ละตัว ชูนะต้องฮิวโกคูอ่ะเพราะโกคูผมต้องไงเนี่ยอะไรแทง เดี๋ยวครั้งหน้าผมเอา ไอเนี่ยอะไรนะ เอาอะไรดีเอาซาสึเกะมาอยู่ข้างหน้าไม่ก็เอาริมูรุสับตำแหน่งกับโกคูดูอ่ะ น่าจะไปได้ไกลกว่านี้ แต่ตอนนี้ ยับบอกเลยยับ support ผมแม่ง ฮิวทีละแบบกระปิดเดียวอ่ะ ทีละ100ฮิวทีละ100เลือดโกคู800บางตัวแม่งตีเป็นแสน คิดจริงๆเหรอว่าผมจะรอดอ่ะ โอเคไม่ว่าอะไรมากอ่ะไปเจอกันตอน wave 55แล้วเอ้ยเดี๋ยวไม่เดี๋ยวผมขอทำอะไรกัน เดี๋ยวผมขอ buff โกคูก่อนไปเจอตัวตึงๆที่ wave 50ก่อนไง เราต้อง buff ไว้ก่อน ชิบหายละคุณนาย เรียบร้อยครับ ไม่ต้องฝัน wave 50ครับ กูแพ้แล้วไอ้เอ้ยแม่ง support ห่วยแตก พูดตามตรงนะชูน้ำเป็นตัว support ที่ ห่วยแตกมาก น่าจะมีตัวที่ดีกว่านี้อ่ะ ผมไม่รู้อ่ะแต่บอกแล้วมันห่วยมากห่วยจัดเลย โคตรเซ็งไม่ฮิวทีละ100จะบ้าตาย ถ้าทีละ200ก็ว่าไปอย่างอันนี้ฮิวทีละ100โอเคครับ wave 50แล้วผมจะใช้ทุก skill แบบทุก skill จริงๆอย่างแรก stun ไว้ก่อน stun เสร็จใช้สกิลใช้ชูนะแล้วก็ใช้นี่ ชูนะจัดการ ต่อไปซาสึเกะ มอบแล้วครับผมมอบละไม่ไหวละ wave เนี้ยตายแน่นอน ไม่ต้องห่วงอ่ะใช้ไปให้หมดเลยมีอะไรใช้ไปเพราะตายแน่นอนอ่ะ ตัว damage ไปแล้ว2ตัว ไม่มีตัวแท้งจะว่าไปผมไม่มีทีมผมยังไม่มีตัวแท้งเลยอ่ะเพราะโกคูซุปเปอร์ไซยาก็อดเป็นแท้งให้ตลอดอ่ะ เลยยังไม่เคยมีแท้งให้เลย ไงเข้าแล้วไง ไอตัวนั้นมันลุกขึ้นมาละ ถ้าริมูรุโดนล็อกคือตัว damage หายเรียบเลยนะเหลือแค่ซาสึเกะที่ตีทีละ100อ่ะคิดดูดิ นะ Demon Chain โดนล็อกเรียบร้อยครับแพ้แพ้ไอ้สัตว์แพ้ เนี่ยตีทีละ100มัน เลือดเป็นพันกูต้องตีประมาณ15รอบ จะบ้าหรือไง แล้วมันใช้ท่าไม่ตายด้วยโอ้โห Demon Chain เรียบร้อยครับยอมมอบ ชูนะ มึงโดนไล่ออก โอเคได้18เจมครับก็ถือว่าดีแต่ ตู้ใหม่น่าจะเข้ามาแล้วผมหวังว่ามันจะมีตัว support ให้ผม หรือเปล่าเนี่ย หวังว่าจะมีแล้วกัน ถ้าไม่มีก็ เจอกันหน้าล็อบบี้ครับ โอเคครับเรามาอยู่กันหน้าล็อบบี้แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า ตู้ที่เข้ามาคือตัวอะไร ตัวที่เข้ามาเป็นตัวอะไร ไวมา เชตี้มาเชตี้ ไวมาเชตี้อ๋อหนวดขาววะ ใช่หนวดขาว ผมสุ่มดีปะ ถ้าสุ่มได้ก็ดีนะ แต่ถ้าสุ่มไม่ได้นี่สิ เอาว่าปิดคลิปแล้วไงไหนๆก็ไหนๆละทุกคลิป สุ่มไปเลยมี2,000ใช่ไหมสุ่มไปเลย20รอบ แพ็คสีทองแวว2ดาว1ดาว2ดาว2ดาว3ดาว เรียบร้อยครับ10รอบแรกไม่มีอะไรเลย 10 รอบ อ้าว ค้าง ค้าง เอา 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 เกม เกม เฮ้ย โอ้โห เวลา 1 ดาว 2 ดาว 4 ดาว 4 ดาว
นี่แหละ
เอา 4 ดาวตัวที่3ไหม
เดี๋ยว
อิทาจิมันมี 5 ดาวปะ
ไอ้เนี่ย แล้วตีแทนพอไหม โอ้ยแผลเหลืออยู่ไปวาดมาไป เดี๋ยวแบบมาก่อนไป รู้จักปะน่ะ แบบตัวเดียวกับ TG01 อ่ะ
อีทาจินะครับ 4 ดาว อีโจโจ
ยิงต้มตัวเดียวนะพ่อ
อีโวแม่แป๊บหนึ่งภาพแม่งไม่โหลดกระจอกเกินเกมแม่งเอ๊ะ
เราวาดให้หมดเลยเนี่ยวาดให้หมดไม่มีเหลือขาดเหลืออะไรใส่ผักเดียว
จะแหลกไปไหนเนี่ยเฮ้ย
เย็นๆค่อยลง
ตูแค่จะดู status
ก็อยู่มาก
โอเคครับ อีทาจิดูเหมือนจะไม่มีอีโวใช่ปะหรือภาพมันไม่โหลด น่าจะไม่มีนะ ใช่ไม่มี เอ๊ะ หรือมี มีไม่มีเนี่ย เอาเว้ยเกม Crash โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลากันไปก่อนแล้วกัน ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการติดตามผลงานใหม่ของผมได้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย